I'm tired and I don't know why.
อ่าฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำตัวอย่างไรเวลาคนที่ผมชอบนั้นนั้นเดินเข้ามาใกล้ รู้ผมก็รู้ว่าเธอไม่ได้คิดไรแต่ทำไมหัวใจผมนั้นมันดันอยากชิดใกล้โชคของชะตามัน
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว ArtTheBase ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะครับผม แม่ผมจะบอกว่าผมดองคลิปไปเยอะมากเลยนะครับ ยังไม่ได้ลงเลยนะครับผม นะฮะ แล้วก็มันเป็นมันเป็นคลิปที่ เป็นคลิปส่งเอกสาร ผมยังไม่ได้ลงเลย ผมดองคลิปไว้ นะผม ก็ตอนนี้ เรากำลังเดิน กลับบ้าน นะครับ ซึ่งบ้านผมก็อยู่ไกลเหลือเกิน ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ เดินไปตรงนี้แล้วก็ เข้าไปอีกซอยหนึ่งนะครับ ก็จะถึงบ้านผมแล้วนะครับผม ก็อันนี้เป็นกระเป๋า กระเป๋าที่ผมใช้นะครับผมกระเป๋าเพิ่งซื้อมาด้วย <laughs> นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็มีกระเป๋าโน้ตบุ๊ก นะครับผม แล้วก็มีชานม ชานมนะครับนี่ ArtTheBase Real Life นะครับผม ซีรีส์นี้จะเป็นตั้งแต่ซีรีส์ส่งเอกสารเป็นต้นไปนะครับ ผมจะตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่า ArtTheBase Real Life นะครับผม โอเค นะฮะ แล้วก็ มีอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่อง ArtTheBase Sound นะครับผม เป็นช่อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นช่องที่ผมจะเอาเพลงมา cover เอ ไอ นะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเคนะ อุ๊ยเชี่ยชานมหกไหมเนี่ย หกนะครับผม แล้วก็ เอ่อ คิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ออก ก็ตอนนี้ใส่รองเท้า รองเท้าบาจาด้วยนะครับ ซื้อมาหกร้อยเก้าเก้านะครับ แม่ง เจ็บ <laughs> เจ็บชิบหาย มันเจ็บตรงไอ้เนี่ยครับ มันเจ็บตรงข้อศอก เอ้ย ไม่ใช่ข้อศอกสิ มันเจ็บตรงส้นเท้าอ่ะ ตรงเนี้ย โคตรเจ็บอ่ะ มันแข็งอ่ะ แล้วมันเล็กด้วย ซื้อมาผิดไซส์ เศร้าเลย ทีนี้นะครับ ข้างหน้าก็เป็น โอ๊ย มันชานมมันจะหกนะครับ ข้างหน้าเป็นซอยบ้านผมนะ เดี๋ยวผมจะเบลอไว้ เบลอหน้าไว้ ไม่ได้ครับ เออ โอเค ครับ นี่ฮะ ซอยบ้านผม เป็นซอยลุงโพเจ็ดสิบห้าทับสิบนะครับ บอกทำไม ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ในซอยก็ ค่อนข้างเงียบ หรือเปล่า ไม่รู้ นะครับ ก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ โอเคนะฮะ ประมาณนี้กันเดี๋ยวผมไปถึงบ้านก่อน เดี๋ยวผมถ่ายอีกรอบหนึ่ง ถึงบ้านแล้วทุกคนค่อยเปิดนะครับ โอเค ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับ เก็บรองเท้าก่อน ปึ๊บ เนี่ยที่ผมบอกอะ ไอ้ตรงนี้แม่ง ไอ้นี่บาดรองเท้า บาดเท้าผมเว้ย โคตรเจ็บเลย มาดูนี่เลือดออกไหม แหกไหมเนี่ยเท้า กะว่าไม่ ไม่ว่างเดี๋ยวจะ ฟึบ นั่น ถลอกดีครับพี่ เนี่ย โอ้โห หนังเปื่อยเลยครับ หนังเปื่อยแล้วพี่น้องครับ ไม่ <laughs> เป็นไร แผลนิดเดียว นะฮะ โอเค สำหรับนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะผม ก็คลิปสั้นๆแล้วกันนะผม เป็นคลิป ArtTheBase Real Life นะผม ซีรีส์ Real Life ของผมนั่นเอง นะฮะ โอเคฮะ บ๊ายบายผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย